ดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการหรรษาหาความรู้ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการหารเศษส่วนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เรื่องการหารเศษส่วนนะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ จงหาผลหารต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1นะคะ4หารเศษ2ส่วน5เท่ากับสี่เหลี่ยม เรามาทำกันเลยนะคะ ตอบ10เพราะว่าข้าง5 5 2เป็น10ส่วน1นะคะ ก็ตอบ10นะคะ นี่นะคะ เศษ2ส่วน3หาร4เท่ากับช่องว่าง ก็ต้องถ้าเผื่อตรงนี้4มันไม่มีส่วนต้องเติมส่วนให้มันเป็น1นะคะ อันนี้ก็2ส่วน3อย่าลืมนะคะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารมาเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วก็อย่าลืมสลับเลขนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็สามารถตัดได้นะคะ2 1เป็น2 2 2เป็น4นะคะ ก็ เท่ากับ เศษ1ส่วน10นะคะ อันนี้ ส่วน5เพราะว่าอันนี้ เศษ1เพราะว่า1คูณ1ก็เท่ากับ1ใช่ไหมคะ5คูณ2ก็เท่ากับ10ข้อ3นะคะ เศษ3ส่วน4หารเศษ2ส่วน9ก็มาเขียนเลยนะคะ เศษ3ส่วน4และอย่าลืมเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณแล้วก็อย่าลืมสลับเลข9ไว้ด้านบน2ไว้ด้านล่าง แล้วก็เท่ากับได้เลยค่ะ9 3 27นะคะ4 2เป็น8ตอบ27ส่วน8นะคะ แต่ว่าเราจะมาทำให้เป็นจำนวนคะนะคะ ก็คงรู้กันแล้วนะคะ ก็เป็นเศษ3ส่วน3จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน8นะคะ ต่อไปข้อ4นะคะเศษ2ส่วน9หารเศษ3ส่วน4ก็ต้อง เศษ2ส่วน9เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณเศษ4ส่วน3นะคะ เท่ากับ4 2เป็น8นะคะส่วน9 9 9 2 11 9 3 20 27นะคะ27ก็เท่ากับ8ส่วน27นะคะนี่นะคะคือการ และนี่นะคะคือการหาร จำนวนคะนะคะเราต้องให้จำนวนคะ เปลี่ยนมาเป็นเศษเกินกันนะคะ5 1เป็น5 5 5 1เป็น5มาบวกกับ4เป็น9นะคะ ก็ได้เป็น9ส่วน5นะคะ หาร20 1เป็น20 20บวก7เป็น27ส่วน20นะคะ เท่ากับอย่าลืมนะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วก็ สลับเลขด้วยนะคะ ก็ต้องเป็น9ส่วน5คูณ20ส่วน7นะคะ ส่วน27นะคะ เท่ากับ อันนี้สามารถตัดได้นะคะ9 1เป็น9 9 3 27 5 1เป็น5 5 4 20นะคะ ก็4คูณ1 4 1เป็น4ส่วน3 1เป็น3นะคะ เศษ4ส่วน3นะคะ แล้วเราจะมาแปลให้เป็น จำนวนค่านะคะก็เท่ากับ จำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน3นะคะ ต่อไปข้อ6นะคะก็เป็นการหารจำนวนคะเหมือนกันนะคะ20คูณ1เท่ากับ20บวก7ก็เป็น27ส่วน20นะคะ อย่าลืมนะคะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนนะคะ เป็นหารก่อน5 1เป็น5บวก4เป็นเศษ9ส่วน5นะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วก็สลับอย่าลืมสลับตัวเลขด้วยนะคะ ก็เป็น 27 ส่วน 20 คูณ 5 ส่วน 9 อันนี้สามารถตัดได้นะคะ 5 1 เป็น 5 5 4 20 9 1 เป็น 9 9 3 27 นะคะ 3 1 เป็น 3 นะคะ 4 1 เป็น 4 ก็ตอบเศษ3ส่วน4นะไปนะคะเศษ5ส่วน12บวกเศษ2ส่วน3หารเศษ3ส่วน8คูณจำนวนเต็ม1เศษ7ส่วน9นะคะอื่นต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ก็คือ เศษ5ส่วน12บวกเศษ2 4บวกส่วนคูณ4นะคะ หาร เศษ3ส่วน8คูณ16ส่วน9 8 1เป็น8 8 2 16 3 1เป็น3 3 3เป็น9นะคะ เป็น5ส่วน12บวก8ส่วน12หารเศษ2ส่วน3เท่ากับ13ส่วน12หารเศษ2ส่วน3นะคะ แล้วก็13ส่วน12คูณเศษ3ส่วน1นะคะ เศษ3ส่วน2นะคะ3 1เป็น3 3 42นะคะเท่ากับ เศษ13ส่วน8นะคะ เป็นจำนวนเต็ม1เศษ5ส่วน8นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมหรรษาหาความรู้แต่ที่ขัดข้องนิดหน่อยเพราะว่ามีหมามันมากวนนะคะ